หนมรวมมิตรที่กินกับเผือกกับข้าวเหนียวดำอ่ะเข้าใจป่ะ
ไปอยู่ตรงนู้นไปอยู่ตรงนู้น
ถ้าเรากินอย่างเงี้ยเราได้
เออไม่ได้เหรอ
SOD ป่ะ
SOD อ่ะ
เนี่ย นี่ไงนี่นั่นคำถามน่าสนใจมากเพราะว่า
จ้ะ
ถ้าสมมุติว่าแกเอาเมลอน
อือหือ
นะทั่วไปมากินหนึ่งในเมลอนเราจะสกัดสารออกมาได้น้อยมาก
เอาจริงเหรอทั้งที่มันสดนะพี่ง้อถูก
ใช่
เออเหมือนเราตัก
ไหมทั้งที่มันสด
แต่
สด
คือในของที่เราเอามาเนี่ยมันคือต้องรวมแบบจำนวนมากอะ
อ่าฮะ
เพื่อสกัดออกมาได้ในปริมาณการ
อ๋อหมายว่าลูกหนึ่งอ่ะมันไม่
คือเราต้องกินเมลอน
ใช่
พอหรอก
เขามีงานวิจัยเลยนะว่า
เพื่อให้ได้สารอาหารทุก
ถ้าคนเราจะต้อง
ครบทุกหมู่
กินอาหารครบทุกหมู่ต้องจ่ายวันละ 6,000 บาท
ถึงจะครบ
ใช่เพราะอะไรรู้ป่ะสมมุติว่าเราปลูกถั่วตรงที่ดินเนี้ย
จ้ะ
พอผ่านไปผ่านไปที่ดินตรงเนี้ยจะถูกเอาสารอาหารดึงขึ้นถั่วไปละจากที่เคยได้ 100% เหลือ 80
อ๋
อ๋อเข้าใจ
90
อ
ใช่
ละ
คือมันไม่ได้เต็มเต็มเท่านั้นหรอกมันจะชอบมีตัวกรองอะไรที่แบบ
ไม่ได้เต็มเต็มไม่ได้เต็มเต็มคือถ้าใครบอกว่าได้เต็มเต็มเนี่ยไม่มีทางเลย
ไม่จริงอือหือ
มันจะถูกสกัดออกไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดพอเอาเข้ามารวมๆเพราะเราก็ถามแบบเติ้ลเราก็ถามเพื่อนบอกว่างั้นฉันก็กินเมลอนเลยดีวะ
จ้ะ เออสิ
เออเหมือนเรารู้สึกว่าก็กินผลไม้
เออ
มันมาจาก original
ผักสดๆอย่างนี้
ใช่
ไงสดๆไ
มันก็แบบว่าจะ
ถูก
ง
ดีไง
ซึ่งจริงๆอ่ะในหนึ่งลูกอ่ะสกัดได้สารอาหารอ่ะน้อยมากๆแล้วเราต้องใช้จำนวนมากเพื่อที่จะสกัดออกมาในปริมาณที่เราต้องการ
อ่าฮะ อืม
มันก็เลยกลายเป็นไอตัวนี้ขึ้นมาเสร็จเพื่อนก็เลย
ทีนี้ไปเอาอีเมลอนฝรั่งเศส
ใช่มาจากตอนใต้ของฝรั่งเศส
เมืองอะไรพี่เงาะ
ตอนใต้เขาบอกตอนใต้อะละเอียดไปเรื่องเมืองชื่อเมืองเนี่ย เดี๋ยวถ้าเกิด
ถามว่าบอกไปรู้เหรอว่าอยู่ตรงไหน
เพื่อรู้ไปบุก
ไม่ฉันไม่บอกหรอกเดี๋ยวแกจะไปแย่งกิจการของ
ไม่รู้ไม่รู้ ไปบุกไง
ฉันไม่รู้ซ้ำว่าเมลอนปลูกที่ฝรั่งเศส
ฉัน
Premiumbeat.com.